ผมในฐานะหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย นะครับอดีตเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ คุณสิระเป็นสสเขตหลักสี่ อดีตเป็นยังไงไม่ต้องพูดถึง นะครับ ก็มาเจอกันที่สภานี้ ผมก็ทำหน้าที่ของผมนะครับ ไม่ยุ่งกับใคร ได้รับมอบหมายให้เป็นประธานการวิการป้องกันปราบปรามการทุจริต ของสภานี้นะ ก็ทำหน้าที่ เหตุมันก็เกิดจาก กรณีที่คุณประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีถวายสัตย์ไม่ครบเนี่ย ถวายสัตย์ไม่ครบนี่ บริหารประเทศไม่ได้นะครับ นะจะเป็นนายกไม่ได้ นะจะแถลงนโยบายไม่ได้บริหารประเทศไม่ได้ แต่คุณประยุทธ์ก็ฝืน นะครับ ที่จะดำเนินการทั้งที่มันผิดรัฐธรรมนูญทั้งนั้น ผมในฐานะประธานกรรมาธิการนะครับ จะต้องเสนอขอมติ ต่อที่ประชุม ให้กรรมการตรวจสอบในเรื่องนี้ ที่ประชุมก็มีมติ นะครับ มีมติก็เชิญคนนั้นคนนี้เชิญคุณประยุทธ์ซึ่งถวายสัตย์ กล่าวนำถวายสัตย์เชิญคุณประวิตร ที่ยืนข้างๆคุณประยุทธ์น่ะ เพื่อมาซักถามใช่ไหม ถวายสัตย์ครบไม่ครบไอ้กระดาษที่ถือมาอ่านเนี่ย เตรียมมาทำไมไม่เอาของเลขาธิการรัฐมนตรีที่เขาเตรียมไว้ให้ นะเชิญไปก็ไม่ยอมมานะ ไม่ยอมมา แถม เป็นไงวางแผน บี้ผมเลย วางแผนบี้ผมก็เลยการให้กรรมการสองคนซึ่งสังกัดพรรคประชารัฐเนี่ยออกไป เอาคุณสิระคุณปรินาเข้ามานะครับ สองคนนี้เข้ามาเหรอ มีหน้าที่อะไรมีหน้าที่ป่วนผมมีหน้าที่ยุติ ยติที่เชิญคุณประยุทธ์มาแถลงนี้ให้ได้ งั้นก่อนเข้ามาก็ บอกให้ผมไปตรวจสุขภาพจิตแล้ว นะครับ พอเข้ามาประชุมวันแรกก็บอก ระวังนะคุณเสรีจะติดคุกนะ คุณทั้งสองคนจบมาจากไหนวะ นะรู้เรื่องอะไรผมมันอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติทำไมมาพูดอย่างนี้กับผมในกรรมาธิการ แต่ว่า น้องก็รู้ว่าทั้งในสภาใหญ่ในกรรมาธิการเนี่ยสสก็ได้เอกสิทธิ์ นะ ถ้าไม่มีบุคคลภายนอกนะครับ งั้นเขาจะ ป่วนผมกวนผมยังไงก็ว่าไป เดี๋ยวไปฟ้องผมหาว่าหมิ่นประมาทบ้าง เดี๋ยว มีหนังสือถึงผมเองอะนะขอให้ปลดตัวเองออก ผมก็เอาต้องการอะไรก็เอาก็เสนอเข้ากรรมาธิการ การมีการก็มีมติบอกไม่ใช่หน้าที่ของการบรรณาธิการ ก็ทำอะไรไม่ได้นะ แต่ถูกผมฟ้องกลับไปอะไรต่างๆเป็นจำเลยเยอะแยะเลย เพราะพวกนี้ไม่ค่อยรู้กฎหมายนี่ สองคนสู้ไม่ได้ก็ ส่งรุ่นใหญ่มาคือคุณไพบูลย์นิติตะวัน นะครับ ไปบีบสสพรรคชาติพัฒนาให้เขาลาออก แล้วส่งคุณไพบูลย์ซึ่งไม่ใช่โควต้าเลยนะครับคนละพรรคเลยเข้ามาแทนก็เพื่อยุติยตินี้ให้ได้ คุณไพบูลย์มาถึงก็เสนอยุติเลย ผมก็ คือจะสอบก็ได้ไม่สอบก็ได้ ไอ้บรรดากรรมาธิการทั้งหลายไม่ว่าสังกัด พรรครัฐบาลฝ่ายค้านมันก็กลัวคุณประยุทธ์กันทั้งนั้น ใช่ไหมฮะ ผมก็แล้วแต่มึงเว้ยจะทำก็ทำไม่ทำก็ไม่ทำ ก็ เปิดให้ลงมติ นะแต่ผมดูเสียงแล้วผมก็ต้องยกด้วย ก็เท่ากัน7-7แล้วผมก็ ยกในฐานะประธานอีกเป็นอันญัตติคุณไพบูลย์ตกไป อาทิตย์ต่อไปเมื่อมีการประชุมอีก เอาอีก มีการไปเตรียมกันมาแล้วฮั้วกันมาแล้ว นะให้ว่ายังไงต้อง8-7ให้ได้ หมายความถึงฝ่ายรัฐบาลต้อง8นะครับ ของผม7อย่างเงี้ยจะได้เลิกได้ก็มาเสนอ คุณไพบูลย์ทำตัวเป็นประธานกรรมาธิการเองเลยเสนอยติ เสนอให้ยกมือโหวตนับคะแนนเสียงเองอีกสรุปเองหมด8-7ผมบอกคุณไม่ใช่ประธานนะ จะโหวตได้มันต้องผม สั่งให้โหวต นะแล้วญัตตินี้มันตกไปแล้ว ไม่สามารถเสนอไหนได้ตามข้อบังคับการประชุม ถ้าอยากจะยุติหนึ่งคุณนู่น นะไว้ ในสมัยการประชุมหน้าเท่านั้นนะครับ เอ๊ะไม่พอใจผมรุ่งขึ้น นะไปให้สสพลังประชารัฐลงชื่อกัน52คน เสนอถอดถอนผมจาก กรรมาธิการต่อสภาใหญ่เลย สภาใหญ่ก็ร่วมมือเพราะอะไรทั้งประธานทั้งรอง เป็นฝ่ายรัฐบาลทั้งนั้นเนี่ย ญัตติคุณไพบูลย์อ่านแล้วมันก็เท็จ นะครับ แต่ก็รวมหัวกันเพื่อจะให้ผมพ้นให้ได้ก็บรรจุ นะครับบรรจุ แต่ว่า มันไม่ใช่เรื่องด่วนใช่ไหมฮะก็เลยรอมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ก็เหลืออีกประมาณ40ญัตติเท่านั้นเองนะจะถึง ผมก็อยากถึงวันนั้นจะได้เปิดหน้าคุณไพบูลย์ทีว่าเป็นยังไงนะครับ ผมไม่ได้สนใจหรอกจะเป็น ประธานกรรมาธิการหรือไม่เป็น ไม่เป็นก็ได้เป็นก็ทำงานให้พี่น้องประชาชน นะครับ นั้นเรื่องราวมันก็เป็นอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น นายสิระ นะครับหรือคุณปรินา ไม่ว่าสภาเล็กสภาใหญ่ก็ป่วนผมกวนผม อะไรต่างๆนี้ยิ่งกวนผมได้มากยิ่งได้รางวัลจากพรรคอีก โอ้เลยแสดงบทบาทกันอย่างเต็มที่นะครับ เมื่อประพฤติตัวเช่นนั้น ผมก็จะเป็นที่ต้องตรวจสอบ นะ ประวัติบุคคลทั้งสอง ทั้งสามคนนั่นแหละนะ คุณปรินาก็ถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่ไปแล้ว นะถูกฟ้องคดีบุกรุกป่า แถมพ่อโดนด้วยอีก นะครับครบเซต นะคุณศิระเหรอ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องตรวจสอบกันดูนะ ก็ตรวจสอบจนก็ได้ว่าเคย ต้อง โทษจำคุกนะครับ คดีช่อหาข้อฉ้อโกง นะที่ศาลแขวงปทุมวัน นอกจากนั้นยังมีเช็คอีกคดีที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ นะครับ มีคดีอื่นๆผมก็ตรวจสอบหมด นะเพราะว่าเรื่องเช็ค4คดีเนี่ยศาลพิพากษาจำคุก นะทั้ง4คดีเลย5 เดือน5 เดือน1 เดือน1 เดือนเป็นปีหนึ่งพอดี นะครับแต่ที่ไปเตะเขากรามหักเนี่ย ที่จังหวัดแพร่นะครับ ศาลรอลงอาญา ไปขับรถชนคนตายแล้วหนีที่ประจวบ ศาลรอลงอาญา นะครับ เนี่ยต้องโทษศาล นะขนาดขับรถชนคนตายแล้วหนียังรอ ก็ให้มามีบทบาทในสภาอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าจำคุกไปแล้วมันก็หมดจบไปแล้วใช่ไหมฮะ เอาละครับ ก็เมื่อตรวจสอบได้ ผมก็ต้องขอเอกสารต่างๆทั้งหลายไปยัง ศาลไปยังสถานีตำรวจเหล่านี้นะครับก็ได้คำพิพากษามา เผอิญ หลายๆคดีเนี่ยมันจะมีแค่คดีเดียว ที่ ทำให้ขาดคุณสมบัติ นะครับก็คือคดีฉ้อโกง เรื่องเช็คมันพรบเช็คนี่ ไม่เกี่ยวนะครับทำร้ายร่างกายขับรถชนคนตายไม่เกี่ยว นะเพราะรัฐธรรมนูญมาตรา 98 วงเล็บ 10 เขาบอกว่า เคยต้องคำพิพากษาถึงที่สุด ในความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ตามประมวลกฎหมายอาญา คำว่าเคยต้องคำพิพากษานี่ไม่จำเป็นต้องจำคุกนะครับ รอลงอาญาก็ได้ นะฮะ นะแต่ว่า เมื่อขอไปศาลแขวงปทุมวัน คดีมัน20 กว่าปีแล้ว ศาลก็มีให้เฉพาะคำพิพากษาศาล ชั้นต้นนั่นเองนะครับ นะเขาไม่ส่งหนังสือรับรองคดีถึงที่สุดมาให้ นะ เพราะหัวหน้าปัจจุบันเนี่ยเขาไม่กล้าเซ็นรับรองว่าจะเป็นยังไงไหมก็ไม่เอาตัวเข้ามาเสี่ยงด้วย เพราะฉะนั้นผมก็ได้แต่คำพิพากษาศาลชั้นต้นมา แต่คนอย่างผมหมายถึงเป็นตำรวจนายตำรวจระดับสูงพนักงานอัยการ นะครับหรือว่าผู้พิพากษา หรือตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่เป็นผู้พิพากษาเนี่ยมองแค่นี้ก็ออกแล้วนะครับ ว่าคดีมันถึงที่สุดแล้ว เพราะอะไรครับ เพราะว่าระบบการจัดเก็บสารบบเอกสารของศาลเขาเนี่ยนะ พอ20 ปีก็ต้องทำลาย นะก่อนจะมีคำพิพากษาศาลชั้นต้นคุณจะเบิกความฝ่ายโจทก์ฝ่ายจำเลยยังไงอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับเมื่ออุทธรณ์มีคำอุทธรณ์คำแก้อุทธรณ์ฎีกามีคำแก้ฎีกาเขาเผาทิ้งหมด นะครับ20 ปี เขาก็จะเก็บไว้เฉพาะ คำพิพากษาเท่านั้นเอง งั้นคดีนี้ไม่มีคำพิพากษาศาลฎีกาไม่มีคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ มีคำพิพากษา ศาลชั้นต้น แห่งอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ มันก็แสดงว่าจบด้วยคำพิพากษาชั้นต้นคือติดคุก4 ปี ส่วนจะเอาเงินไปชดใช้ผู้เสียหายตามคำพิพากษาของศาลหรือไม่ก็ศาลก็ไม่ได้เกี่ยวด้วยใช่ไหมฮะ นะเพราะฉะนั้นก็ ติดคุกไป4 ปีส่วนที่คุณศิระ ให้การต่อศาลนะหรือสื่อทั้งหลายว่า หลังจากมีคำพิพากษาแล้วก็ประกันตัวไปนะครับไปชดใช้เจรจาชดใช้ค่าเสียหายจนจบแล้วเขาก็ถอน ถ้าก็ถอนฟ้องนะถ้าประกันตัวไปจริงก็ถอนฟ้องนะ มันก็ต้องมี รายงานกระบวนพิจารณา ถอนฟ้อง อยู่ติดกับคำพิพากษานี้ด้วยมันจะได้ถือว่า คดีนี้มาจบแล้วใช่ไหมเมื่อไม่มีก็แสดงว่าไม่มีการไปเจรจากันไม่มีการไปถอนฟ้องกัน นะครับ แล้วยิ่ง ผมตรวจสอบเพิ่มเติมเข้าไปอีก ไอ้ผู้เสียหายเป็นตำรวจนี่พอเซ็นชื่อยศพันตำรวจตรี ผมก็ตรวจสอบไปจนกระทั่งได้ว่าพันตำรวจตรีนี้เป็นใครปัจจุบันรับราชการอยู่ที่ไหนก็เป็นรองผู้การอยู่ที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 8 ภูเก็ต ผมก็เชิญตัวมา สอบปากคำซักถามเขาก็มาให้ปากคำนำจำนวนการสอบสวน นะที่เขาเก็บไว้นะ20 กว่าปีกระดาษเหลืองหอยเลยนะครับ มาให้ผมก็ส่งตัวนี้ไปศาลรัฐธรรมนูญด้วยเขาก็ให้การกับผมว่าเขาถูกคุณศิระฉ้อโกง แล้วก็เลยไปแจ้งความตำรวจปทุมวัน นะครับ ตำรวจก็มีความเห็นสั่งฟ้องอัยการก็สั่งฟ้องนะครับ นะปกติเนี่ย คดีมันจะแบ่งเป็นสองประเภทมีตัวผู้ต้องหาก็ไม่มี ถ้ามีตัวผู้ต้องหาก็หมายความว่าออกหมายจับตัวมาประกันตัวมาก็ส่งฟ้องศาลไปถ้าไม่มีตัวก็ส่งฟ้องศาลก็ไม่ได้นะครับ แต่นี่พนักงานอัยการมีความเห็นสั่งฟ้อง หมายความว่ายังไงรู้ไหมครับ หมายความว่ามีตัวอยู่ แล้วตัวมันอยู่ที่ไหนล่ะ นะ ในวันที่พันตำรวจตรีเขมรินทร์ไปเบิกความต่อศาล ก็เห็นเจ้าหน้าที่เรือนจำควบคุมตัวนักโทษชายสิระเจนจาคะในชุดนักโทษ ใส่ตรวนที่เท้า นะเข้ามาในห้องพิจารณา นะ พอถึงเวลาสืบพยานศาลก็ถาม จะให้การยังไงจะรับสารภาพหรือปฏิเสธ ถ้าปฏิเสธก็เบิกความสู้กัน ก็ปรากฏว่าคุณสิระให้การรับสารภาพ ศาลก็เลยจำคุกไป8 เดือนนะครับลดเหลือ4นะฮะแล้วก็ ให้ชดใช้ ผู้เสียหาย 200,000 บาท พอพิพากษาเสร็จลงชื่อ ที่ศาลเสร็จนะ ผู้คุมก็คุมตัว คุณสิระเข้าเรือนจำกลับไปจำคุกเพิ่มอีก4 ปี ผมก็นับดูเรื่องเช็ค1 ปีเนี่ยนะฮะ4 คดี คดีแรกถูกจำคุกเมื่อมกรา38นะคดีสุดท้าย จะครบ12 เดือนมันก็ต้อง มกรา39ไว้ในช่วงที่ ฟ้องคุณสิระคดีนี้คือวันที่21 พฤศจิกายน38ก็อยู่ในระหว่างช่วงนี้ก็คือคุณสิระถูกจำคุกอยู่นะครับ ถูกจำคุกอยู่ก็ถึงไปเอาตัวจากเรือนจำมา แล้วพอศาลจำคุกก็แทนที่จะได้ ออกจากเรือนจำมกรา39ก็ต้องบวกไปอีก4 เดือน นะครับ คนเป็นตำรวจคนเป็นอัยการกันผู้ศึกษาเขาดูรู้หมด เพราะฉะนั้นคุณสิระจะให้การปฏิเสธจะเอาพี่ชายชื่อนายโสพล มาเบิกความอย่างงู้นอย่างนี้อะไรมันเท็จทั้งนั้นนะครับ นะสร้างเรื่องสร้างราว ขึ้นมานะฮะ ทั้งนั้นทั้งสิ้นทั้งปวงนะครับซึ่งจะต้องรับผิดชอบอีก แต่เรื่องนี้นะ ผมก็พยายามหาพยานหลักฐานทุกด้านนะ ก็ ไปให้ไป ตรวจสอบที่กองทะเบียนประวัติอาชญากรรมตำรวจ เพราะเคยติดคุกเคยต้องโทษเคยมีคดีอะไรก็ต้องมี เก็บเป็นข้อมูลไว้ดี ปรากฏผู้การกองทะเบียน ประวัติอาชญากรรม ตอบผมมาว่า ไม่มีประวัติ แม่ นี่เป็นความบกพร่องของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ไม่เก็บเอกสารเรียบร้อยมีไม่มีผมไม่รู้ผมไม่สามารถเข้าไปตรวจสอบได้ตัวเองได้แต่เขาตอบว่าไม่มี เนี่ยแสดงว่าแย่ฝาก ผู้จัดการตำรวจแห่งชาติไปปรับปรุงหน่อย ผมมีหนังสือไปถึงอธิบดีกรมราชทัณฑ์ขอหลักฐาน การ จำคุกนายสิระ เจนจาคะทุกคดี ผู้จัดการเรือนจำตอบกลับมาว่าไม่มี เพราะอะไรเพราะนายสิระเป็นสสพรรคพลังประชารัฐที่มีคุณประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี ไม่มีก็บอกไม่มีนะครับ ผมจะไปบีบเค้นก็บอกว่ามีได้ยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเขาบอกไม่มี เราก็มีตรงนั้นก็ไม่เป็นไรแต่พยานหลักฐานเราที่มีเรามีอยู่ก็ ว่าไป ส่วนสู้คดีของเขาเขาก็บอกว่า ให้กรมราชทัณฑ์มีหนังสือแจ้งไปยังศาลว่าใน ปี 45 น้ำท่วมหมดเอกสาร นะถูกน้ำท่วมหายหมดไม่มีหลักฐานส่งศาล นะ เอากันทุกอย่างเอาทุกลูกนะครับ นะ แต่ผม เชื่อว่าพวกศาตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย เป็นพวกศาหลายคนหลายท่าน เพราะฉะนั้นก็จะรู้ระบบรู้กระบวนการดี เพราะฉะนั้นเมื่อทำการไต่สวนไปอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วผลก็เลยสรุป มาอย่างเมื่อวานที่ทราบกันอยู่ว่า ศาลวินิจฉัยว่าคุณสิระขาด คุณสมบัติในการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ เพราะ เคยต้อง โทษคำพิพากษาถึงที่สุดในคดีเกี่ยวกับทรัพย์ตามประมวลกฎหมายอาญา คดีเกี่ยวกับทรัพย์ตามประมวลกฎหมายอาญามีอะไรบ้างครับนะ ลักทรัพย์วิ่งราวทรัพย์ชิงทรัพย์ปล้นทรัพย์ยักยอกทรัพย์ฉ้อโกงทรัพย์อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ ข้อหาใดก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องพ้นสภาพไป ศาลก็วินิจฉัยอย่างนั้น แล้วต่อไปจะเป็นยังไง ก็เป็นหน้าที่ของสภาเป็นหน้าที่ของกกต.เป็นหน้าที่ของกกต.เป็นไงครับ ก่อนหน้านี้ผมก็ไป แจ้งความดำเนินคดีที่กกต.เพราะเขาไป แจ้งความเท็จกับกกต.ในเวลาสมัครเนี่ย นะกกต.ก็มีแบบฟอร์ม นะเคยต้องโทษไหมเขาก็ขีดไม่เคยต้องโทษ กกต.เขาก็รับทีถ้าบอกเคยต้องโทษกกต.ก็ไม่รับแล้วใช่ไหมฮะ งั้นผมก็ถือว่านี่แจ้งความเท็จกับกกต.ผมก็ต้องไปร้องทุกข์ที่กกต.ร้องทุกข์เสร็จผมก็ให้การผมก็นำพยานพันตำรวจตรีเขมรินทร์อะไรต่างๆ ไปให้การด้วยนะครับ กกต.ก็ทำหน้าที่นะ ได้เรียบร้อย ทางเลขากกต.ก็สรุปว่า คุณศิระขาดสมบัติ ส่งไปกรรมการ กกต.
ปรากฏว่ากรรมการกกต.บอกให้รอคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะครับ ก็โอเคตอนนี้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปกกต.ก็ต้องเรียกตัวคุณสิระมานะครับไม่ต้องฟังพยานหลักฐานอะไรทั้งสิ้น เพราะคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญมันผูกพันทุกองค์กรอยู่แล้วนะครับ นะก็เรียกตัวมารับทราบข้อกล่าวหาและสรุปฟ้องได้เลยนะครับ อัตราโทษจำคุก 1-10 ปี แต่แล้วแต่ศาลนะครับ ขั้นต่ำก็จำคุก1 ปี ถ้าเจอศาลโหดๆหน่อยนะ จำมัน10 ปีเลยก็มันรู้แล้วรู้เรื่องไปนะครับ จะได้ไปสร้างความเสียหายกับใครอีกนะครับปรับ 20,000 ถึง 200,000 อันนี้ก็แล้วแต่ศาลนะครับถ้าจำคุก1 ปีก็ปรับ 20,000 ถ้า2 ปีก็ 40,000 อะไรเงี้ยนะปีละ 20,000 10 ปีก็ 200,000 ที่สำคัญคือตัดสิทธิ์ทางการเมือง20 ปี ตัดสิทธิ์ทางการเมือง20 ปีเป็นยังไง ก็ไปลงรับสมัครเลือกตั้งไม่ได้ภายใน20 ปีนี้ ไปใช้สิทธิ์ก็ไม่ได้ อยากจะเลือกคุณประยุทธ์ อยากจะเลือกเมียตัวเองที่จะอ้างจะว่าไปลงเขตหลักสี่แทนเงี้ยลงไม่ได้นะครับเพราะถูกตัดสิทธิ์แล้ว20 ปี20 ปีก็อายุ77พอดีนะครับแล้วค่อยเจอกันใหม่คุณสิระ ผมจะรอนะครับนอกจากเรื่องความเท็จที่กกต.แล้วเนี่ยนะฮะ ทางสภาเนี่ยนะ เมื่อศาลวินิจฉัยว่าคุณสิระขาดคุณสมบัติ ถือว่าไม่ได้เป็นสสเลยเนี่ยตั้งแต่ 24 มีนา 2524 นี่ก็2 ปีเศษแล้วใช่ไหมฮะงั้นบรรดาเงินเดือนทั้งหลายนะฮะบรรดาเบี้ยประชุมการบริการทั้งหมด บรรดาค่าใช้จ่ายที่คุณสิระนั่งเครื่องบินไปด่าตำรวจที่ภูเก็ตหรือที่ไหนๆอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับ บรรดาสวัสดิการต่างๆทั้งหลายที่คุณสิระอาจจะเบิกในการรักษาค่าพยาบาลต่างๆทั้งหมดนะ ทางสภาต้องเรียกคืนหมดนะเรียกคืนเป็นเงินประมาณเท่าไหร่ ก็เงินเดือนสสนะครับนะแสนเศษๆนะถูกหักภาษีบ้างนะอะไรบ้างเอาก็เหลือสัก100,000นะครับเหลือสัก100,000ก็ปีละเท่าไหร่1.2 ล้าน2 ปีกว่านะครับคุณสิระมีผู้ช่วยสสนะหรือผู้เชี่ยวชาญประจำตัว8 คนนะครับผู้ชำนาญการเนี่ยเดือนละ 24,000 นะครับผู้ เชี่ยวชาญต่างๆนะครับ คนละ 15,000 อีก7 คนนะรวมทั้งหมดประมาณเดือนละ130,000ปีละ1.3 ล้าน2 ปีเศษเท่าไหร่ นะครับ รวมทั้งหมดคุณสิระต้องจ่ายเงินในส่วนนี้คืน10 ล้านกว่าบาทนะครับ10 ล้านกว่าบาท แล้วกกต.เมื่อคุณสิระขาดสมบัติแล้วกกต.ก็จัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ นะครับ ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ในการเลือกตั้งคุณสิระต้องเป็นคนจ่าย นะ กกต.เองก็ต้องจ่ายไปก่อน แล้วก็เรียกจากสิระสิระไม่จ่ายก็ต้องฟ้อง นะครับเวลาฟ้องก็ต้องฟ้องทั้งค่าใช้จ่ายใช้ไปเท่าไหร่ฟ้องทั้งดอกเบี้ยด้วยนะครับ เป็นอย่างนั้น นะก็ว่ากันไป นอกจากนั้น คุณสิระไม่ได้แจ้งความเท็จที่กกต.อย่างเดียวเนี่ย ก็แจ้งความเท็จที่สภาอีก ในการขอเครื่องราชอิสริยาภรณ์เนี่ยเขาก็จะต้องมีกรอกไว้ ว่าเคยต้องโทษไหม ก็บอกไม่เคย ไม่เคยเขาก็เสนอขอพระราชทานไปนะครับท่านก็โปรดเกล้าให้เครื่องราช นะครับ ได้เครื่องราชมาอันนี้ก็เท็จอีก ผมก็ขอเอกสารไปที่เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนี่แหละ เขาบอกเอกสารส่งไปเลขาธิการคณะรัฐมนตรีหมดแล้ว ผมก็ขอไปที่เลขาธิการคณะรัฐมนตรีนะครับ ทั้งรองเลขาซึ่งปฏิบัติหน้าที่แทนเลขาทั้งเลขานะครับคณะรัฐมนตรี ก็เป็นนักกฎหมายทั้งนั้นทำงานเป็นเลขาคณะรัฐมนตรีเนี่ยนะต้องรู้กฎหมายอย่างเชี่ยวชาญเลยล่ะ ปฏิเสธ ไม่ให้ผมโดยอ้างว่า นะ ผิดไม่เป็น ไปตามพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคล ข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะครับเพราะว่าเป็นข้อมูลส่วนบุคคลให้ไม่ได้ ความจริงไม่ใช่นะ ข้อมูลส่วนบุคคลใช่ว่าคุณสิระเกิดเมื่อไหร่นะ เรียนอะไร ทำการศึกษาอะไรนะทำงานที่ไหนบัตรประจำตัวเลขอะไรนี่ข้อมูลส่วนบุคคล ไอ้การมาแจ้งความเท็จต่อสภาเรื่องขอเครื่องราชเนี่ยมันเป็นเรื่องของราชการไม่ใช่ส่วนบุคคล นะแล้วเขาที่อ้างพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลข่าวสารผมก็ไปเปิดดู มาตรา 4เขายกเว้นการกระทำของสภาผู้แทนราษฎรหรือการบริการอะไรต่างๆเหล่านี้ นั้นผมทำไปผมทำในฐานะประธานกรรมาธิการที่ขอไปเนี่ยนะครับ แต่ ไม่ยอมให้ เพราะฉะนั้นเมื่อผมตั้งเรื่อง คุณสิระแจ้งความเท็จเกี่ยวกับ การขอเครื่องราชไหนๆผมก็ต้อง จับคุณธีรพงษ์เลขาคณะรัฐมนตรีรองเลขาที่ปฏิเสธเนี่ย นะครับ มาดำเนินคดีด้วยฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ นะผิดทั้งประมวลกฎหมายอาญาทั้งพรบข้อมูลคุ้มครองส่วนบุคคลเนี่ยนะครับ นะเพราะอะไรเพราะช่วยเหลือ นะผู้ช่วยเหลือไม่ต้องการให้นายสิระนะถูกดำเนินคดี แล้วเมื่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยมาเช่นนี้แล้วเนี่ย มันก็ผูกพันไปหมดนะ ฉะนั้นผมก็ต้องดำเนินคดีทั้งสองคนนี้ด้วยนะครับในข้อหาดังกล่าวเนี่ยนะครับ นะก็อยากรับใช้ นักการเมืองกันนัก นะ ไม่ยอมทำตามกฎหมายอะไรต่างๆนั้นก็ว่ากันไปนะครับ นะก็ คงจะมีรายละเอียดนะ ชี้แจงกับท่านพวกนี้นะ ครับเชิญถามฮะ
หลังจากที่เขต 9ว่างลงแล้วอะค่ะเขต 9 กทมว่างลงพรรค เสรีรวมไทยจะส่งผู้สมัครลงแข่งขันไหมคะ
อ๋อเขตหลักสี่นี่เหรอที่คุณสิระ หลุดใช่ไหมก็ต้องมีการเลือกตั้งใหม่ภายใน45วัน คำถามว่าพรรคเสรีรวมไทยจะส่งไหมนะครับ ก็เรียนตรงๆว่า เมื่อดูคะแนนแล้วนะ ครั้งก่อนในการเลือกตั้งครั้งตอนคุณสิระ ได้รับการเลือกตั้งได้รู้สึกจะ 34,000 คะแนนหรือไงเนี่ย นะครับส่วนพรรคเพื่อไทยได้ 32,000 เศษ ต่อมาพรรคก้าวไกลจำไม่ได้นะ พรรคประชาธิปัตย์อะไรทำนองนั้นนะ ของเราได้ประมาณระดับ 5อะไรเงี้ยนะ ฉะนั้นถ้าเมื่อมีตำแหน่งว่างเงี้ยเราส่งไปส่งนะ เดี๋ยวคะแนนของผมก็ตัดกับก้าวไกลตัดกับเพื่อไทย มันก็ทำให้ ฝ่ายรัฐบาล นะพลังประชารัฐชนะดิ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นผม ยอม ไม่ลงนะครับไม่ลงเพื่อให้ ผู้สมัครพรรคฝ่ายค้านได้เป็น สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตนี้นะครับเหมือนกันนะครับ ใครเป็นก็ทำงานให้ประเทศชาติบ้านเมืองได้ครับ มีอะไรไหมครับท่านทั้งหลาย วันนี้ก็สรุปสั้นๆแบบเคลียร์ๆคงเข้าใจนะครับ นะ ถ้าไม่มีอะไรก็ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ